ในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเงินมัดจำนะครับ เงินมัดจำตรงนี้นะครับจะเกิดจากการที่เรานะครับรับเงินมาบางส่วนครับและยังไม่ได้บริการลูกค้าหรือว่ายังไม่ได้ส่งสินค้ากับลูกค้านั่นเองครับ ซึ่งเงินมัดจำครับจะแบ่งไปได้สองกรณีครับ กรณีแรกเลยนะครับ เรารับเงินมาบางส่วนครับและยังไม่ได้ให้บริการนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นทำนองเหมือนกับว่าลูกค้าครับมาสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดส่งนะครับ เราอาจจะมีการเรียกเก็บเงินมัดจำก่อนนั่นเองนะครับ กรณีที่สองครับลูกค้ามีการชำระเงินค่าสินค้าแล้วนะครับ และให้หักจากเงินมัดจำด้วยนะครับ กรณีนี้ก็คือถึงเวลาการจัดส่งสินค้าแล้วนะครับ เราได้รับเงินมาจากกรณีแรกแล้วใช่ไหมครับ กรณีที่สองครับลูกค้าก็มาจ่ายส่วนต่าง แล้วก็นำของส่งให้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับ เราสามารถเปิดบิลขายตามปกติได้เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการแรกครับที่เราต้องรับเงินมัดจำก่อนนะครับ เพื่อออกใบเสร็จให้นะครับ เราจำเป็นต้องสร้างสินค้าที่ไม่มีตัวตนก่อนนะครับ สามารถสร้างได้ที่สินค้าคงคลังหนึ่งครับ ตั้งค่าครับ แล้วไปที่สินค้าตรงนี้ครับ จากนั้นก็กดสร้างครับ ขออนุญาตสร้างสินค้าสักครู่หนึ่งนะฮะนะครับ ที่เราต้องใช้เป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตนนะครับ เนื่องจากว่าเงินมัดจำตรงนี้เราไม่ต้องการถูกสต็อกนะครับเราต้องการให้มีผลแค่ทางบัญชีเฉยๆนะครับ เราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรามีการสร้างสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้าที่หัวข้อขายได้เลยนะครับ แล้วก็สร้างใบขายนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ครับ เรามาเลือกลูกค้าผู้ขายของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นคุณกันดานะครับ จากนั้นครับ เรามาใส่รหัสสินค้าครับว่ารหัสสินค้าของเราครับคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ หรือว่าเงินมัดจำของเรานั่นเองครับ เราก็ใส่เลยครับว่าหนึ่งจำนวนนะครับ ทีนี้ครับมัดจำอยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราตกลงลูกค้ายังไงนะครับ เช่นสินค้าราคาจะอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ อาจจะมีเงินมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือยอดอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับ จากนั้นครับ เราจะไม่ใช้ใบแจ้งขายที่หนึ่งครับ เราต้องปิดตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าใบแจ้งขายที่หนึ่งอะครับ จะเป็นการลงแค่เดบิตเครดิตอย่างละขาเท่านั้นครับ เราจะไม่สามารถลงได้หลายขาครับ เลยแนะนำให้ใช้เป็นใบแจ้งขายสองครับ จากนั้นเรากดลงบัญชีอัตโนมัติได้เลยนะครับตัวเดบิตตัวนี้ครับเป็นบัญชีที่เราได้รับเงินนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนจากลูกหนี้ก็ได้ครับ เป็นเงินสดก็ได้นะครับ หรือว่าเงินบัญชีธนาคารต่างๆก็ได้นะครับ จากนั้นครับ ตัวนี้ครับจะไม่ใช่รายได้จากการให้บริการครับ ตัวนี้ต้องเป็นรายได้ล่วงหน้าครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้บริการเขานั่นเองครับนะครับเลยต้องใช้ผังนี้นั่นเองนะฮะ จากนั้นครับเราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ พอเรากดบันทึกแล้วนะครับ เราสามารถเช็คได้ที่บัญชีหนึ่งครับหัวข้อรายงานครับ จากนั้นไปเช็คที่ศูนย์บัญชีแยกประเภทสองก็ได้นะครับ เราจะเช็คตรงนี้นะครับ เพื่อให้รับรู้ครับว่ายอดมัดจำยอดไหนบ้างนะครับ ของลูกค้าเจ้าไหนบ้างครับ ที่เรายังไม่ได้เคลียร์นะครับ เราสามารถหาตรงนี้เป็นรายได้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็สรุปตามลูกค้าผู้ขายได้เลยครับ กดค้นหาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตบัญชีนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเราได้ยอดมา ห้าพัน แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถเข้าที่รายการขายนะครับ เพื่อปริ้นเอกสารใบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินของเราครับที่เราได้รับเงินมัดจำเพื่อออกให้กับลูกค้านั่นเองครับ step ถัดมานะครับ ถึงในเวลาที่เราต้องมีการส่งสินค้าให้กับลูกค้าแล้วเนาะเราสามารถเปิดใบขายได้เลยนะครับ พอเราสร้างใบขายนะครับ เรามาเลือกลูกค้าเจ้าเดิมครับคือคุณกันดานั่นเอง นะครับ จากนั้นครับเรามาเลือกสินค้าที่เราต้องการขายครับ ขออนุญาตเลือกเป็นเสื้อกั๊กสะท้อนแสงนะครับ จำนวนอยู่ที่ ยี่สิบ ตัวนะครับ ยอดจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะครับ จากนั้นตรงนี้ครับ เราต้องนำยอดนะครับมาลบกับเงินมัดจำที่เรามีการคีย์เมื่อสักครู่นี้ครับเงินมัดจำหนึ่งครับ ตรงนี้ต้องติดลบครับ เป็นลบ ห้าพัน บาทครับ จะเห็นว่ายอดที่ต้องจ่ายให้เรานะครับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าเรามีการได้รับเงินมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องมาดูที่ใบแจ้งเงื่อนไขหนึ่งตรงนี้ครับ เราต้องกดปิดครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถใช้หนึ่งได้นะครับ เราต้องกดบวกใหม่นะฮะ เพื่อใช้เป็นใบแจ้งเงื่อนไขที่สองครับ นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ เราก็สามารถลงบัญชีอัตโนมัติได้เลยนะครับ แต่ว่าการคีย์จะแตกต่างกับอันแรกนะครับ นะครับ ตัวเดบิตตัวนี้นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราได้รับเงินไปอะไร เราจะตั้งเขาเป็นลูกหนี้ก่อนไหมนะครับ อีกอันนึงตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นรายได้จากการขายสินค้าตามปกตินะครับ ราคาหมื่นหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรามีการขายตัวนี้เป็นราคาหมื่นหนึ่งนั่นเองนะครับ เรามีการขายตัวนี้เป็นราคาหมื่นหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นราคาหมื่นหนึ่งตามปกติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ สิ่งที่เราจะมายุ่งครับคือตัวนี้ครับ คือรายได้จากการให้บริการตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรายได้ล่วงหน้าครับ ซึ่งทีนี้ครับเราอาจจะวกมาดูที่สมุดบัญชีแยกประเภทสองก็ได้ครับ จะเห็นว่ายอดตรงนี้มันเป็นเครดิตละ นะครับ ถ้าหากยอดตรงนี้เป็นเครดิตต่อนะครับ ยอดมันก็จะไม่ไม่ balance กันนะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นเดบิต นะครับ จากนั้นครับลบ ห้าพัน เราต้องเปลี่ยนเป็นบวก ห้าพัน นั่นเองครับ เพื่อให้ยอดตรงนี้มันดุลกันครับ แล้วสามารถบันทึกได้ พอเราบันทึกแล้วนะครับ ตรงนี้แจ้งครับว่าเงินส่วนต่างนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าต้องขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามูลค่าเงินที่เราจะได้รับจากใบนี้ครับ คือ ห้าพัน บาท แต่ว่าจะกระทบบัญชีเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ นะครับ สามารถกดยืนยันได้เลยนะครับ พอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเช็คจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่ายอดเดบิตจะเพิ่มขึ้นมา ห้าพัน แล้วนะครับ ยอดคงเหลือจะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มันทำให้ยอดมัน balance กันมากขึ้นเองครับ แต่ว่าจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราจะเช็คจากหัวข้อของเจ้าหนี้นะครับ โดยที่เราไม่อยากจะเข้ามาในส่วนของสมุดบัญชีแยกประเภทตรงนี้นะครับ ซึ่งการเช็คในหมวดของเจ้าหนี้ตรงนี้ครับ เราต้องไปตั้งค่าผังก่อนนะฮะว่าผังรายได้ล่วงหน้าของเรานะครับ เราต้องตั้งให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เราสามารถเข้าที่บัญชีหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ตั้งค่าครับ จากนั้นไปที่ผังบัญชีครับ เราจะหาคำว่ารายได้ล่วงหน้าครับ กดคลิกมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นครับตรงนี้จะเห็นว่างานที่เกี่ยวข้องคือไม่มีครับเราต้องติ๊กเป็นลูกหนี้ slash เจ้าหนี้ครับ กดบันทึกได้เลยนะครับตรงนี้เขาจะอยู่ในหัวข้อของเจ้าหนี้นะครับเนื่องจากว่าหมวดบัญชีเป็นหนี้สินครับและผังบัญชีของเรานะครับเป็นหมวดของเครดิตนั่นเองครับหลังจากที่เรามีการตั้งค่าผังบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเข้าที่สร้างใบขายครับเพื่อจะสร้างใบขายตามปกติเหมือนเดิมได้เลยนะครับสเต็ปการทำนะครับจะเหมือนเดิมเลยนะครับจะแตกต่างกันไม่กี่จุดนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ ลูกค้าผู้ขายครับผมจะเลือกเป็นคุณกันดาเหมือนเดิมนะครับจากนั้นครับและสินค้าครับเราใส่คำว่าเงินมัดจำได้เลยครับ นะครับจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นยอด ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับจากนั้นครับลูกค้าผู้ขายครับเราสามารถเลือกของคุณกันดาได้เลยนะครับเป็นลูกค้าผู้ขายเจ้าเดิมได้เลยนะครับจากนั้นตรงนี้ครับตอนแรกเป็นใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งครับเราสามารถกดออกครับ และเปลี่ยนเป็นสองได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ครับเราสามารถลงบัญชีอัตโนมัติได้นะครับ เราจะใส่ตรงนี้เป็นเงินสดหรือว่าเงินโอนบัญชีธนาคารของเราก็ได้นะครับส่วนผังตรงนี้ครับจะเป็นผังรายได้ล่วงหน้าครับการทำงานจะเหมือนเดิมเลยครับ ซึ่งเราสามารถมาระบุข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเพื่อให้เขาวิ่งไปในหน้าของเจ้าหนี้ครับสามารถใส่ยอดเลยเป็น ห้าพัน ครับตรงนี้ครับถ้าเรากดบันทึกนะครับเราอาจจะไม่ต้องเข้าที่สู่บัญชีแยกประเภทเหมือนขั้นตอนแรกแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คได้ที่บัญชีสองตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หัวข้อของเจ้าหนี้ครับจากนั้นก็ดูที่จ่ายชำระหนี้ได้เลยครับ จะเห็นว่ามีผังของรายได้รับล่วงหน้าอยู่นะครับ ของคุณกันดาอยู่ตรงนี้ครับยอด ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เราไม่ต้องมาชำระอะไรนะครับในกรณีถัดมาครับเราต้องส่งสินค้าให้ลูกค้าแล้วเนาะนะครับแล้วก็เลือกสินค้าของได้เลยครับขออนุญาตเป็นตัวเดิมเลยนะครับเป็นเสื้อกั๊กเนาะนะครับจำนวนยี่สิบตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเงินมัดจำของเรานะครับ จำนวนหนึ่งครับแล้วก็ติดลบอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับจากนั้นตรงนี้ก็เป็นของคุณกันดาเหมือนเดิมครับ นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสองครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดคำว่าลงบัญชีอัตโนมัติได้ตามปกติเลยนะครับตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้เป็นรายได้จากการขายนะฮะอันนี้ถูกต้องแล้วนะเพราะว่าเราขายสินค้าไปหมื่นหนึ่ง นะครับตัวนี้ต้องเป็นผังของรายได้รับล่วงหน้าครับ นะครับจากนั้นครับจากผังเครดิตเราต้องเปลี่ยนเป็นผังของเดบิตครับ จากลบตรงนี้ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นบวกครับ แล้วก็มาระบุข้อมูลเพิ่มเติมครับโดยอ้างอิงจากหมายเลขนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดบันทึกนะครับยอดของหน้าจ่ายชำระหนี้ตรงนี้ครับจะหายไป นะครับตรงนี้ก็เอาไว้ให้เรารู้ครับว่าถ้าเกิดยอดค้างอยู่นะครับเหมือนตรงนี้เนาะยอดค้างอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราได้รับเงินมาครับเราอาจจะยังไม่ได้ส่งของหรือยังไม่ได้มีการเคลียร์เคลียร์ในส่วนของ ตัวยอดของรายได้รับล่วงหน้าของเราครับแต่ว่าถ้ายอดไม่ขึ้นนะฮะในผังบัญชีของรายได้ล่วงหน้าครับแสดงว่าเรามีการเคลียร์ออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ในหัวข้อถัดมานะครับจะเป็นการทำเงินมัดจำนะครับในกรณีที่เรามีการซื้อสินค้าเข้ามานะครับพอขั้นตอนแรกเป็นการขายเนาะนะครับขั้นตอนตรงนี้ครับก็เหมือนกับการทำขายเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราจะเปลี่ยนหัวข้อเนาะหัวข้อจากสร้างใบขายตรงนี้เป็นสร้างใบซื้อฮะ นะครับแล้วก็มาสร้างใบซื้อตามปกติเลยนะครับเช่นเราอาจจะมัดจำสักสินค้าหนึ่งนะครับยอดอยู่ที่ สองหมื่น ละกันนะครับยอดอยู่ที่ สองหมื่น เนาะยอดสินค้าของเราอยู่ที่ สองหมื่น เราต้องมัดจำหมื่นหนึ่งเพราะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มาใส่ตรงนี้เป็นเงินมัดจำได้เลยครับ จำนวนหนึ่งนะครับยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท นะครับจากนั้นครับเราก็มาเลือกลูกค้าผู้ขายครับขออนุญาตเป็น เอ บี ซี ท่านนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเห็นนะว่า เอ บี ซี ครับแจ้งว่าเราต้องมัดจำนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะซื้อของของเขาครับอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับเราต้องมีการมัดจำก่อนเนาะนะครับจากนั้นครับใบกำกับภาษีซื้อตรงนี้ครับเราต้องปิดนะฮะเพราะว่าเราจะซื้อหนึ่งไม่ได้เช่นกันนะครับเราต้องปิดเป็น ปิดซื้อหนึ่งครับแล้วก็เปิดซื้อสองนั่นเองครับ จากนั้นก็เลือกลงบัญชีอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับเราจะตั้งเป็นเจ้าหนี้ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเงินสดเหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะจะเห็นว่าผังตรงนี้จะไม่เหมือนกับขาขายนะครับมันจะกลับด้านกันนะครับขาขายตรงนี้จะเป็นเดบิตนะครับส่วนถ้าเป็นขาซื้อจะเป็นเครดิตนั่นเองครับ ผังตรงนี้นะครับเราจะไม่ใช้เป็นรายได้รับล่วงหน้าแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้รับเงินเข้ามานะครับอันนี้ต้องเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าครับเพราะว่าเรามีการจ่ายตังออกไปเนาะนะครับต้องเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้า นะครับเป็นยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็มีภาษีอยู่อีก เจ็ดพัน นะครับอันนี้ก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตเลือกสถานที่ที่เข้ารับสักครู่หนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราดูที่สมุดบัญชีแยกประเภทสองอ่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะครับเพราะว่าเราเราเลือกเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเนาะนะครับอ่าผังเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับจากนั้นเรากด ค้นหาได้เลยครับจะเห็นว่าบริษัท เอ บี ซี ครับมียอดเดบิตเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับแสดงว่าเรามียอดค่าใช้จ่ายล่วงหน้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับจากนั้นครับเราสามารถเข้าที่รายการซื้อครับเพื่อปริ้นเอกสารตรงนี้ได้ตามปกติเลยนะครับเป็นเงินมัดจำตรงนี้เลย อ่าเราก็สามารถเอาเอกสารตรงนี้นะครับยื่นให้กับทางผู้ขายของเรานะครับหรือว่าทางผู้ขายอาจจะส่งอินวอยซ์มาให้เราก็ได้นะครับอันนี้จะอยู่ที่ลักษณะการทำงานของแต่ละท่านนะครับ จากนั้นครับพอเราทำค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสินค้ามาส่งนะครับต้องมีการจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเข้าที่สร้างใบซื้อตามปกติได้เลยนะครับ นะฮะจากนั้นผู้ขายครับเราเลือกเป็นเจ้าเดิมได้เลยนะครับ นะฮะผมอาจจะซื้อสินค้าหนึ่งเข้ามาครับเป็นตัวกล้องละกันนะครับกล้องตัวนี้เนาะนะครับจำนวนหนึ่งตัวนะครับยอดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามีการมัดจำไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราจะทำเหมือนขาขายเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเงินมัดจำของเราครับ นะครับจำนวนหนึ่งเนาะจากตรงนี้ก็ติดลบ หนึ่งหมื่น ครับ นะครับพอเราติดลบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใบกำกับภาษีซื้อหนึ่งเราไม่ใช้ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นสองครับเพราะว่ามันจะลงได้หลากหลายขามากกว่านั่นเองครับแล้วก็เลือกลงบัญชีอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ตรงนี้คือหมายความว่าเราจ่ายเงินเขาไปแล้วหรือยังนะครับถ้าเรายังไม่จ่ายเราอาจจะตั้งเป็นเจ้าหนี้ก่อนก็ได้ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการจ่ายเป็นเงินสดเหมือนเดิมนะครับเราก็เลือกเป็นเงินสดได้เลย นะครับจากนั้นตรงนี้ครับ จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือครับตรงนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าผังสำเร็จรูปคงเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสามพัน อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราซื้อสินค้ามาในราคาเท่านี้ นะครับแน่นอนครับว่าผังเดบิตตรงนี้ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นเครดิตครับ และเราจะไม่ใช้ค่าใช้จ่าย outsource ครับเราจะใช้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าครับ นะฮะจากผังตรงนี้เป็นลบหมื่นหนึ่งครับเราต้องเปลี่ยนลบเป็นบวกนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่ายอดตรงนี้ครับมันก็จะตรงกันแล้วยอดเดบิตเครดิตครับเราสามารถกดบันทึกตามปกติได้เลย นะครับพอเรากดบันทึกตามปกตินะฮะเรามาเช็คที่บัญชีประเภทสองครับ refresh เหมือนเดิมได้เลยนะครับจะเห็นว่ายอดเดบิตกับเครดิตตรงนี้ครับยอดคงเหลือเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเราสามารถออกบิลได้ตามปกติเลยนะครับ นะฮะหรือว่าบิลที่เรารับของได้ตามปกติเลยตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ายอดเงินที่เราต้องจ่ายทั้งสิ้นจะเป็นเท่านี้นั่นเองครับในส่วนนี้จะเป็นมัดจำขาซื้อและขาขายครับผม